ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทหมู่ที่ 4 ตำบลวังชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ 1. มีความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่ม องค์กรอย่างต่อเนื่องและชัดเจน 1.1 การบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทจัดตั้งเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในปี 2558 เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานจำนวน 8,000 บาท และได้รับทุนศรัทธา และทุนปัญญาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน รวมเงินกองทุนทั้งสิ้น 178,321 บาท คงเหลือหลังนำไปดำเนินงาน 30,023 บาท 15 สตางค์ 10 ขั้นตอนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาท 1. ทำความเข้าใจโครงการทุกครัวเรือน ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจกับทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน 2. รับสมัครคณะกรรมการโดยยึดหลักความสมัครใจและทุกคนที่เป็นกรรมการต้องมีบทบาทอย่างชัดเจน 3. รับสมัครครัวเรือนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ สมัครสมาชิกด้วยความสมัครใจและสมัครได้ทุกครัวเรือน 4. จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง 5. ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด สมาชิกมีความเข้าใจเรื่องปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างแท้จริงตามแนวทางสันติวิธี 6. จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. ประชาคมคัดแยกด้วยสันติวิธี 8. จัดกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง 9. รับรองครัวเรือนปลอดภัย 10. รักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง ให้ความเห็นในการรับรองครัวเรือนที่ปลอดภัยจากยาเสพติดเดือนละ1ครั้ง คณะกรรมการ สมาชิก ระเบียบข้อบังคับที่ทำการ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทมีการปรับปรุงโครงสร้างคณะกรรมการกองทุน เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2565 ประกอบด้วยกรรมการ 45 คน และได้มีการแบ่งความรับผิดชอบครัวเรือนสมาชิกกองทุน คณะกรรมการ 1 คนต่อ 5 ครัวเรือน ด้านสมาชิก ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 225 ครัวเรือน สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น ออกเสียง ร่วมแสดงความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกองทุน และในการจัดกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทมีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ด้านระเบียบ ข้อบังคับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทได้ประชุมจัดทำระเบียบข้อบังคับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทจำนวน2ครั้ง ดังนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2558 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 กิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง 1. มีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนเป็นประจำเดือนละ1ครั้ง 2. ใช้ศาลาประชาคมบ้านโนนสวาทหมู่ที่ 4 ตำบลวังชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เป็นที่ทำการและศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาท มีแผนงานขับเคลื่อนและกำกับติดตามการดำเนินกิจกรรม กิจการที่ชัดเจน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทมีการจัดทำแผนปฏิบัติการและขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นลายลักษณ์อักษร มีผลการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาท ปี 2564 สามารถดำเนินการได้ 12 โครงการจาก 12 โครงการ ปี 2565 สามารถดำเนินการแล้ว 13 โครงการจาก 13 โครงการ ปี 2566 ขณะนี้ดำเนินการแล้ว 10 โครงการจาก 13 โครงการ มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก พันธมิตร ปี 2564 มีคณะมาศึกษาดูงานจำนวน 2 คณะ ปี 2565 มีคณะมาศึกษาดูงานจำนวน 7 คณะ ปี 2566 มีคณะมาศึกษาดูงานจำนวน 2 คณะ มีการจัดทำสมุดตรวจเยี่ยมสำหรับให้หน่วยงาน องค์กร คณะศึกษาดูงานได้บันทึกการตรวจเยี่ยม แนะนำต่อกองทุนแม่ของแผ่นดินต่างๆ ในรอบปีที่ผ่านมามีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมอื่นตามความเหมาะสม ส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชน เป็นงบประมาณเงินทุนเริ่มต้นจำนวน 2,500 บาท ส่งเสริมกีฬา จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน ส่งเสริมครัวเรือนปลอดยาเสพติด มีการจัดพิธีมอบธงให้กับครัวเรือนปลอดภัยจำนวน 100 ครัวเรือน ส่งเสริมอาชีพครัวเรือนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้มีอาชีพและปลอดยาเสพติด โดยการให้เงินสนับสนุนแก่ครัวเรือนสมาชิกจำนวน 4 ครัวเรือน เป็นเงินครัวเรือนละ 3,000 บาท สนับสนุนกิจกรรมตั้งด่านชุมชนจุดบริการประชาชน ในการกวดขันป้องกันยาเสพติดในช่วงเทศกาลต่างๆอย่างสม่ำเสมอ โดยสนับสนุนทั้งสมาชิกเข้าร่วมการตั้งด่าน และงบประมาณครั้งละ 1,000 บาท กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทได้มอบเงินขวัญถุงให้กับสมาชิกที่คลอดบุตรรายละ 500 บาท สนับสนุนการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี โดยสนับสนุนงบประมาณ 5,000 บาท นำไปซื้อชุดกลองยาวของหมู่บ้าน ไว้บริการในงานประเพณี หรืองานบุญต่างๆ โดยกลุ่มคณะกลองยาว เกิดจากการรวมตัวกันของสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในหมู่บ้าน มีจุดประสงค์ในการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด มีการสมทบเงินทุนด้วยวิธีแห่งศรัทธา กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทได้รับทุนศรัทธาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 56,732 บาท 15 สตางค์ โดยมีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนทั้งสิ้นจำนวน 9 ครั้ง มีการสมทบเงินทุนด้วยวิธีแห่งปัญญา เช่น การทอดผ้าป่า การขอรับการสนับสนุนจากกองทุน หน่วยงานต่างๆ เป็นเงิน 121,589 บาท ในปี 2564 ถึง 2565 มีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทจำนวน 10 ครั้ง มีการบูรณาการความร่วมมือในการดำเนินงาน ในการร่วมขับเคลื่อนงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดกับหน่วยงาน ดังนี้ ปกครองอำเภอ ร่วมกันจัดตั้งด่านความมั่นคง ป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอำนวยความสะดวกของประชาชน ระหว่างเทศกาลวันหยุดยาวต่างๆ สาธารณสุขอำเภอ อบรมเยาวชน ในการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พัฒนาชุมชนอำเภอ ส่งเสริมอาชีพ แก่ครัวเรือนยากจน และส่งเสริมอาชีพแก่เยาวชน หน่วยงานทหาร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กอรมน มอบธง และอบรมครัวเรือนที่ปลอดยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลวังชมพู จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สนับสนุนกลุ่มกลองยาว บ้านโนนสวาท ดำเนินกิจกรรมกิจการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวแก่สมาชิก สนับสนุนการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง แก่สมาชิกกองทุน มอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวแก่สมาชิก โดยใช้งบประมาณจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซื้อเมล็ดพันธุ์ผักจำนวน2 ครั้ง มีการปลูกพืชสวนครัว เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวัน ตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือน อย่างน้อยครัวเรือนละ10 ชนิด และรณรงค์การบริโภคผักปลอดสารพิษครบทุกครัวเรือน และมีการรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้อย่างน้อย 30 ชนิด ปัจจุบันหมู่บ้านโนนสวาทดำเนินการได้ 125 ครัวเรือน คิดเป็น 47% มีการบริหารจัดการขยะ ทุกครัวเรือนของหมู่บ้านโนนสวาทมีการลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ คัดแยกขยะ หรือถังขยะเปียก ลดโลกร้อน การบริหารจัดการขยะครบทุกครัวเรือน โดยแต่ละครัวเรือนจะคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ตั้งธนาคารเพื่อรับซื้อขยะทุกเดือน 2. มีความสามารถในการจัดการกิจกรรม กิจการของกลุ่มองค์กร ใช้ทุนทางสังคม วัฒนธรรม พลังภูมิปัญญา ให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์การดำเนินงาน ในรอบปีที่ผ่านมา มีกิจกรรมและป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมอื่นตามความเหมาะสม ส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชน ส่งเสริมกีฬา จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน ส่งเสริมครัวเรือนปลอดยาเสพติด มีการจัดพิธีมอบธงให้กับครัวเรือนปลอดภัย จำนวน 100 ครัวเรือน ส่งเสริมอาชีพครัวเรือนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้มีอาชีพและปลอดยาเสพติดจำนวน 4 ครัวเรือน สนับสนุนกิจกรรมตั้งด่านชุมชนจุดบริการประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ได้มอบเงินขวัญถุงให้กับสมาชิกที่คลอดบุตร สนับสนุนการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี โดยสนับสนุนงบประมาณ 5,000 บาท ให้สมาชิกกองทุนนำไปซื้อชุดกลองยาว มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโนนสวาทผ่านช่องทางดังนี้ มีการแสดงข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโนนสวาทมีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆอยู่เสมอ มีการจัดทำสมุดตรวจเยี่ยม 3. มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทมีการสมทบเงินทุนด้วยวิธีแห่งปัญญา มีการจัดกิจกรรมด้านการช่วยเหลือผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด 4. การสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ การสร้างรายได้แก่สมาชิก หรือสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชน ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพกลุ่มเยาวชน เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม ห่างไกลจากยาเสพติด มีการจัดแบ่งผลกำไร หรือจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ ในรอบปีที่ผ่านมา มีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมอื่นตามความเหมาะสมได้แก่ ส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชน ส่งเสริมกีฬา ส่งเสริมครัวเรือนปลอดยาเสพติด ส่งเสริมอาชีพครัวเรือนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้มีอาชีพและปลอดยาเสพติด กิจกรรมด้านการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ต่างๆ สนับสนุนซ่อมแซมสถานที่สาธารณะ ถนนสาธารณะที่ชำรุด ซื้อท่อระบายน้ำมาใส่ตามรางระบายน้ำที่ชำรุด เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนเป็นต้น สนับสนุนกิจกรรมตั้งด่านชุมชนจุดบริการประชาชน กิจกรรมการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทางกองทุนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อหาทุนเพิ่มให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน การทำดอกมะลิออกขายในช่วงเทศกาลวันแม่ เพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุน 5. การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีระบบรับฝากเงินผ่านธนาคาร มีคณะกรรมการเบิกจ่าย มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ ด้านการบริหารจัดการ ใช้การสร้างความคิดแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน การก่อเกิดคณะผู้นำธรรมชาติ และเวทีประชาคม กลไกสร้างชุมชนเข้มแข็ง อาศัยสายสัมพันธ์เครือญาติ บนความเอื้ออาทรสันติวิธีแห่งการแก้ไขปัญหา ใช้การสื่อสารในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ชาวบ้านในชุมชนมีส่วนร่วม ในกระบวนการจัดการปัญหาและพัฒนาด้านต่างๆของหมู่บ้าน ผ่านเวทีประชุมประชาคม และผ่านความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมวัฒนธรรมเครือญาติของชุมชน แก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทสรุปได้ดังนี้ 1. สาเหตุหลักเนื่องจากผู้นำชุมชนและชาวบ้านตระหนักถึงปัญหายาเสพติด จึงเกิดกระแสความคิดในการรวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหาโดยชุมชนเอง ใช้ยุทธศาสตร์กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นตัวขับเคลื่อน 2. ประชาชนตระหนักและให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วม ยอมรับและเสียสละเวลา และภูมิใจในความสำเร็จที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในหมู่บ้านทำให้ชุมชนอยู่กันอย่างสามัคคี 3. การสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจระหว่างสมาชิกในงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน 4. การแลกเปลี่ยนข่าวสารกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระหว่างสมาชิกเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 5. การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกช่วยกันป้องกันและลดความขัดแย้งในชุมชน 6. การมีส่วนร่วมของทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน กลุ่มองค์กรได้รับรางวัลคำชื่นชมที่ปรากฏแก่สาธารณะ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาทหมู่ที่ 4 ได้เข้าร่วมการคัดเลือกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2559 โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รางวัลชนะเลิศ การประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัดบึงกาฬ ประจำปี 2565 และได้รับใบเกียรติบัตรจากนายสนิทขาวสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ได้รับรางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ปี 2566 ระดับกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 10